โอ้มือสั่นมือสั่น
ทุเอ้ย
ละละละนุกนุกสั่งก่อน
มาละมาละมาละ
หันมาหันมาจงหันมา
โอมจงเงยโอมจงเงย
จงหันมา
โอมจงเงย หันมาหน่อยทุ
จงหันมาเดี๋ยวนี้
หันมาหน่อยหันมาหน่อย นี่ควันควันนุกก็เข้ามาชม
นุกพออยู่กะ
ทุเอ่อนุกเอ้ยนุกได้ยินเสียงไหมนุก ให้ทุหันมาหน่อยจ้า ทุหันมาหน่อยทุ บอกบอกบอก หันไปตองก็
บิดขวาหน่อยทูบิดขวาหน่อย
ขอเห็นงาขาวๆหน่อย ขอดูของขาวๆหน่อย ทุหันมาแม่ให้ห้าร้อย กอนั้นกอนั้น
ไปทีมอ่านเม้นต์ก่ออ่านเม้นต์
อ่าอ่านอ่านอยู่พยายามจะอ่านนะ <coughs> ตัด ทุเอ้ยทุ
โอ้โหมุมมันเนาะ
โอ้โหเปียหมดเลยพี่ไต
ตรงนี้
สปริงเกอร์
คุยกับ
นั่งสมาธิก่อนนั่งสมาธิทุหันหน้ามาก่อน
เอฟซี นะ คุยคุยกับ เอฟ ซี นะ
หันหน้ามาหันหน้ามาทุหันหน้ามาเร็ว
อืมอืม ว่า
<laughs> พูดไม่ได้ ได้แต่หัวเราะเดี๋ยวค่อยบอกให้ฟัง เรามีมุมไหนที่เห็นได้อีกไหม ขอขยับดูหน่อย มุมนี้อ๋อ balance นะ
เดี๋ยวนี้
ขอ balance เนี่ย
ไปขึ้นไปกะ
ไม่ปีนี้ได้ก็ กูเตี้ยเขามาได้เนาะ
ยิ้ว
บาลันกับตัวไม่ได้ติ๊ก
ยิ้ว
ครับ ครับเดี๋ยวไล่ไล่อยู่ไล่อยู่ โอมจงเงยโอมจงเงยนิดเดียวอีกนิดเดียว
หันอยู่รอบนี้
หันก็พอได้อยู่
หันหันหันหัวขึ้นไง
พอขอบาลานซ์นะ บาลานซ์จะเอาไม่ออกนะใจ นะขอบาลานซ์นะ
เด็กชายบารันทำอะไร เด็กชายบารัน
นั่นนั่นนั่น
ร็อกเด็กเด็กนะ
มาเล่นกับฉันสิบาลานซ์ว่าเล่นไม่ได้ อยากเล่นครับเอา แอบตายเป็นภูมิแพ้แล้ว บาลานซ์ไข่ออกมากะ
เดี๋ยวซูมกลับไปอีกรอบ
เห็นงานละเห็นงานละ
โอ้มือสั่นมือสั่น โอ้มือสั่นมือสั่น
ได้อยู่นะได้อยู่นะ
หาน้ำหวานก่อน
ไปแสนหวาน คิดถึงบารัน ฟ้าฟ้า
มุมไหนจะไทยแสนหวานได้ชัดๆตรงนี้
ฮะ
อืมมันเป็นเส้นผมหรอก
ร้อนมือ ร้อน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 
มุมไหนจะได้เข้าใกล้ๆได้ของนี้นะ น้องหวาน
หวาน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 มาอยู่กลางแดดพี่เอาพี่อะโฮมเพ่หวานหวาน หวานหวานไม่เล่นพี่เร็วหวานหวานพี่เร็ว เพ่เพ่เพ่
เอาเพ
ตรงหันห่อนตรงหันห่อน
มาเพตามมานี่
เพ่เร็ว
โตยมา
เพ่เร็ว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 เสียงอยู่เพ่เร็ว หวานหวานอยู่เพ่หวานหวานเพ่ เพ่ เฮ้ยพี่ตายมันเหมือนมีสัมผัสว่ะ เออ สัมผัสที่หก ตอนนี้พี่ใดตอนนี้
หืม
เอฟ ซี น่าจะชินละ ถ้าสองคนนี่ไลฟ์ก็คือเงียบ
จนจนนึกอู้แล้ว
วันนี้กินข้าวกลางวันกับอะไร
กินข้าวซอย
ข้าวซอยที่ไหน
ด้านล่าง
ข้างล่าง
กลับไปดำหัวที่บ้านยัง
อ่า
ยังครับลามที่ยี่สิบสอง
จะกลับมาได้ อ๋อ ทำงานอยากหลักยาวเลยมั้งเหรอ
อือฮึยาวเลย เขาว่ามีพี่ชายเป็นตัวจ้ะ
ฮะ
เห็นยัง
ไหน
พี่ของแสนหวาน
ยังเลย
ไผ่อะ
ใครอ่ะ
อยู่แม่ฮ่องสอนเหรอ
จริงเหรอเนี่ย
อ๋อเห็น
เหรอ
เขาลงอยู่ครับ
หมายถึงตาตาบดีนะกะ
ตอนนี้ครับอายุนึงประมาณสิบขวบละ
หรือว่า อ๋อ
ช่างงา
อ๋อ
พี่ของแสนหวานนะ
อืม
เป็นปี้เลยอี
เขาผมเป็นผู้ชาย
เป็นลูกแม่เดียวกันเนี่ยกะ
ดีใจ
แม่เขามีนะ
ไม่คำมี
ครับ เห็นเขาลงทิกตอกอ่ะเขามีพี่ชายด้วยอะ
เป็นพลายมันก็หรือว่าสีดอเป็นพลายอะไรมีงาเนาะ
ครับผม พาย ครับผม
มีงาเรียกพลาย
น่าจะลึกเหมือนกัน น่าจะลึกเหมือนกันใส่กระแจะครับผม
อ๋อ
หน้าเหมือนเดียวกันเดะเลยอ่ะ
อืม วันนั้นพระครูพระครูกลับมาหาเราวันนั้นเนาะ
ครับผม
ใส่มาก็ดีใจละ
อารมณ์ดีอ่ะ
อืมพระครูมาหาละ
ด้านล่างคนเยอะกว่าด้านล่าง
ฮะ
ด้านล่างคนเยอะ
เออเออวันนี้รู้
เบาเบาบางแล้วนะ
อ่าวางลงเออ เขาน่าอยู่ครอบครัว กินแกงมนุษย์แล้วกะ
ยัง
มันต้องกินกันเลยกะ เป็นของบังคับวันนี้อีก
มันอ่าเรียกว่าอะไร เป็นอ่าเป็นความเป็น
มงคลกะ
วัฒนเขาเรียกว่าอะไร
เสริมดวงกะ
วัฒนธรรมเหรอหรือก็ทำ ประเพณีเหรอหรือไง
มาเร็วมาแย่งกล้องเร็ว มาเลย
พี่นะพี่นะสันวานสันวาน พี่เร็วเออพี่เร็วพี่เร็ว
มาเลยเฮ้ยเร็วมา
พี่เร็ว
เฮ้ยมา เร็ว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 
มองกล้องหน่อยเร็ว
กินอาหารแท่งให้ก่อน
กินครับสแน็คนะครับ
อ๋อ นี่ไงวันพญาวันนี่ไง วันพญาวันนี่ ต้องกินแกงขนุนถือว่าเป็นวัน
ตำมันหนุนได้ก่อน
ปากปี
ทำได้กัน
หรือวันแรกของปี
นี่คือวันปากปีอีก
อ่า คนเหมวัน บอกมานี่ เออบึ้ดผมต้องกลับไปกินแกงมนุษย์ละ เพื่อแม่แกงไว้
แม่ตำดีกว่า
ไม่ตำมนุษย์
ไปจิ้นหมูนักๆนะ
ไม่ตำตำมนุษย์
เออไปสามจันเนอะ
ได้กินแกงมนุษย์มากกว่าแกงมนุษย์ใส่สามจานอะ กับหรือกับซี่กระดูกก็ได้เนาะ
กระดูก
เออกระดูกก็ได้เนาะ หม้ออยู่
บ่เปื่อยกับขี้ข้านไส้นะ เงี้ยนอยู่ฮะนะ
เออ
เขาอยู่ฮะนะ
ล้ำอยู่
อารมณ์ดีแล้วเนี่ย
ขอบคุณดาว เอ่อจากคุณกนกวรรณนะครับหวานๆขอเสียงหน่อย
เสียงนี่นาทีจะมี
แหละ
อือ
มึกสามารถบอกแสนหวานมีเสียงได้ก็
อืออะไร
โอ้ขอโทรศัพท์ลบไม่อย่าง
ฮะทำไมอ่ะ ซูมไง
อืม
เต้นอย่างเดียวเลย
กินตำมะนุนไปแล้วเจ้า มากมากก็ต้องกินผมว่าล้ำอยู่นะครับตำมะนุน ล้ำอยู่
เอาอุ้มยังก็ได้นะ งานเม่นเดี๋ยวภาษาเมียงเหรอ
เออ อ๋อโอเคอันแม่ภาษาเมืองหวานหวานจ๋าฮ้อนกอ หวานหวานสามชา หน้าสามหลังสองเออหน้าสามหลังสองแต่ มีคนเมาเหล้านี่ เดินหน้ากำถอยหลังสองกำ
อืม
ได้ยิน
ลำวงมาตรฐานอ่ะ
เออ
ยันยุบ
กี้มไปลงวงกันโดแสนหวานอ่ะ กินกินต้นปีจะหนุนเข้าหนุนของตลอดปีนี่ แสนหวานได้เล่นสงกรานต์กับพี่ควานกอ
เล่นแล้ว
เล่นแล้วโอ้โหเล่นแล้ว พี่มึกบอกว่าเล่นแล้ว เล่นแล้วนะครับ ปอมึกรักแสนหวานอยู่แล้ว <laughs> เก่งมนุษย์ใส่สามจานเอสจะกินแต่สามจานใช่ไหม <laughs> ผมมักผมมักจีนครับ
ซี่โครง ใส่ซี่โครงเมาะๆอืม
ตรึเนาะตรึแน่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 
อ่า หวานเนี่ยนะ
ยังหันยังบ่แววนี่กะ
เออมันอาจจะแบบว้าวอย่างก็
หันกล้องสูงนี่
ตกใจว้าว
เล่นที่เปิดแบบเนี้ยแหละ
อืม
แม่นแม่นพร้อมนะ
เหม็นเนาะ
มาแม่นนะมันต้องต้องต้องโอเคอ่ะ ตรงเด้
ก็คืออีนะ
ผมจะโจมตีไม่ได้นะ
จับจุดได้เลยอ่ะตาบอด
เราอย่าทำร้ายกันนะเซนหวานเรามาดี
ตาบอดก็จะ ตาบอดก็จับจุดได้อ่ะ
สัมผัสเนาะเขาห้องว่าสัมผัสกินไปเนาะ
เอา เอา จับจุดได้หมดอ่ะอยู่ตรงไหนตรงไหนอ่ะ เข้ามาทำอะไรกันนะใช่ป่ะ
ไม่ติ๊กบะ
เมื่อเจ้ากลับบ้านไปกินตำมะนุนโอ้คุณวีวี แสนวันสามชา
หวาน หาได้
แสนหวานไปเห็นมาได้แสนหวานไปเห็นมาได้
ก็ยังไม่รู้เขาอ๋อจะจะเข้าไว้เมื่อไหร่ครับ
อ๋อก็ยังมาหู้แต่เนาะ
ครับรอไปอยู่ไปเรื่อยๆดูไปเรื่อย
อ๋อ มาได้ไงคม โอเคเหรอ โอเคเนาะ
โทรศัพท์ลูกอะ
ๆเขารับลูกนะ
แนะนำเอ็ดแกงเม็ดขนุนกะ กับปลาเค็มอร่อยมาก แกงเม็ดขนุนก็ครับ แกงเม็ดขนุนนี่ แกงเม็ดขนุนกินได้หรอ
ต้มหมายถึงแก่นแก้วมันนะกะ
แกนแกนนะ
หน่วยมันนะกะ
แกงจะได้
หน่วยมันนะหน่วยที่ว่าเขากินซุกแล้วอ่ะ
กะ
อ่าฮะกินได้อะต้มอ่ะ
อ๋อ
ต้มกิน
บะหนุนใกล้ซุกก็เอามาแกงมันก็มีมันจะมีแกนมีแกนมาอยู่นะ
วันนี้ไม่มีคลิปน้องมีนาครับเดี๋ยวพรุ่งนี้แอดหัวหน้าจุ้ยจะเข้าไปนะครับ เข้าไปเก็บมา ไปไปซองทุกันอีกไปลุยพี่ตาย
แล้วก็ปิดท้ายเนาะ
อ่ะปิดท้าย บ๊ายบายแสนหวาน
สวัสดีค่ะเร็วสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะสวยๆเนาะสวัสดีค่ะก่อนเร็วสวัสดีค่ะเร็ว
เดี๋ยวไปเดี๋ยวไปซองพี่ทุก่อนนะ
อ่า
อ๋อ ให้นะไปซองพี่ทุกันเด้อ ไป <laughs> มีเข้าแล้วโอ้โห
นี่กินยังไงลาบลาบก็อย่าง
หลับนะ
โอ้ยเขาพูดได้พี่ไม่อืมไปเลย
โอ้กินกันยังน่ะ
ว่าลาบ
อ้าวหลับ
วันนี้วันหวยออกเราต้อง
อือหือ
นะ
มีโชคมีลาภ
คนเมียงต้องปั้นข้าวไง
นี่ ลาบเก่งมนุษย์เนาะ
อันนี้แน่นอนเป็นต้องแก่งมันหนุนหลับที่นี่เศรษฐีอ่ะมันหนุนจะรับหนุนนั้นขึ้น
เออเด็ดแต่เนาะ เอ้ย
เนาะ เออถ้ามันหนุนนั้นขึ้นน่ะแต่เวลากินคนรวยหลับเดี๋ยวหก
ขอ
ก็จะเปิด
สามตัวแล้วพูดอะไรนี่
โอ้มือกับเบลล่างหน่อยเขาเนาะ
นะ
เออกินไปเตอะ ข้าวปั้นยังไงหน่อย
น้องน้องน้อง
นี่เอาแคบนี้ครับนี่
อ่า
นี่ตรงนี้ล่ะ เอาแคบนี้ เอาแคบนี้คำ เล่มลูกหัวแบ่งทำเอง
เอ เอส เอ็ม อาร์ เอาไหมว่าจุดจอน
อ่ะ
อื้อหือ อื้อหือ
เจ้านี่จะไปดีนะ เจ้าเนี่ยหลอกมันนะ
ไปเดี๋ยวสองทุเดี๋ยว ผมคำก่อน
ตอนหน้าจะไป
อ๋อผมไม่ได้กินข้าวตอนดูอ่ะ
อืม
เพิ่ง
ลืม
เออสองคาบเราไม่ได้กินเนี่ย
ลืม ก็ว่าจะได้หิวข้าวไปเดี๋ยวสองทุ ผมครับผมครับ อ๋อเดี๋ยว
เราจะลุ้นว่าทุจะหันหน้ามาหรือไม่
มาเปล่า
ไปไหนฮะ โอ้หายไปไหน
อืม เหมือนเดิมแต่ว่าจะตำตำลง
นั่งอยู่หรือเปล่า
มาหน้านะถอยอ่ะถอยไปแฮมกัน
เออ
ล้ำพอละหลับ หิวข้าวเร็วเฮ้ย
ลาบเนี่ยลาบงัวลาบหมู
ลาบหมู เร็วลาบหมูอะไรกี่
โอ้
ตายละหลับดิบพร้อมเฮ้ย
ก็ก็หูดับกะ
กว่าอะ แต่ก็ล้ำอยู่
ผู้กำลังกินอยู่นะครับ
ทุกกำลังกินอยู่ เหมาะเลย
เดินมาหน่อยเดินมาหน่อย
ทุกหันหน้ามาก่อนเร็วๆจะไปแล้วนะหันหน้ามาหน่อยแล้ว กำเดียวเนาะ หันหน้ามากำเดียวเนาะ เดี๋ยวเจ้าละ หันหน้ามาทุกเอ้ย วันนี้แอดมินมีแต่หนุ่มๆเลยค่ะ น่ารักดี น่ารักไปควางก็ครับนั่นนะ
อืม
ใช่ใช่ คิดว่าดัมมี่ หัวกลมเชียวพี่ทุ <laughs> คิดว่าดัมมี่
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
อันนี้เสียงผมนะครับ อันนี้ไม่ใช่ โอ้หมุนติ้ว เอาเสียงเอาเสียงคล้ายก่อนได้ไหมครับ คล้ายไม่คล้ายไม่รู้นะ
เอาเอาเสียงแสนลูกให้ได้กัน
โอ้ยากเพราะว่าเสียงสูง จะได้ก็จะได้ก็
สามสี่
เฮ้ย เฮ้ยเนี่ยอะไรนะเนี่ยอะไรนะเอากำละ เอากำละ ต้นหญ้าบาบาหน้ากอนั้นนี่ ต้องมีสักวันที่ <laughs> มันบังจริงๆ เราไม่สามารถที่จะเข้าไปข้างในนั้นได้เราต้องซูมเข้าไปนะฮะ เนี่ยมีคนบอกว่าเสียงเหมือนแสนรู้นะพี่ตาย เอาอีกทีนึงอีกทีนึงขออีกทีนึง
เดี๋ยวกันนะ
เออ
เออเฮ้ย
จะไปเสียงเฮิร์ตเอามา อันนี้อันนี้อันนี้เสียงเบรก
กับมันจะอี้เด้ ล็อกก่อนก็จะได้เหรอ
แยกอะ แยกอะ โหยหวนก็ดู โหยหวนขนาดเนี้ยน่ากลัวเหอะ เสียงเหมือนไฮยีน่าโดนเหยียบขา <laughs> นี่พอแล้วว่า ได้ได้ได้
ต้องสูงกว่านี้ก่อนอีกสูงกว่านี้ เสียงลบสูงกว่านี้
เดี๋ยวขึ้นก็ร้องเพลงนะ ไอ้ติ๊ก อันนี้ทั่วให้เสียงแหบมาสบาย เฮ้ย
<laughs> ต้องต้องมีแบบเปลี่ยนพิชเบา
จะตังแอดกอสองร้อยแอดกอไปจัดการยากกว่านั้น ยากอนั่นกอใหญ่กอหลวง ให้ปีตายเป็นเอสเออให้ปีตายเป็นน้ำมีผมเป็นซักซูรินบอกคุยกัน
ๆอืม
น้ำเมียน้ำเมีย
เออ
ยุ่ยหรือเปล่าเนี่ย แต่ยุ่ยยากนะเสียงยุ่ยอะ
อืม
เสียงยุ่ยจะ
เสียงมัน
มันจะแบบ
เสียงมัน
เสียงมันยิงแหบๆอ่ะเขาห้องอ่ะ
โต๊ดโต๊ดแตกเสร็จต่อตัด
เออสักอย่างเนี่ย ทูถามว่าร้อนเหรอครับพี่พี่ ฮ้อน บอคอยฮ้อนครับ ฮ้อนขนาด
อันนี้แม่ลูกนี่ก็เดินขบวนเก่ง
แต่ก็อดทน
แม่ลูกนี่เดินสวนสนาม
<laughs> ใบตองเดินตัวก้นบาลันไง ลูกไปไหนใบตองไปสินะ ไม่เน้นขายความหล่อความหล่อไม่มีครับ
อืม
มีแต่ความ ตลกปกฮา
อืม ไปเราจะอำลาเขาหรือยัง
แต่แล้วก็
มันถูกเว้นไขไล่นะ
วันนี้วันอะไรนะ
วันนี้วันอังคาร
อังคารเดียเนาะอังคารเดียพุธพี่อำนาจพฤหัสเฟิร์นศุกร์พี่สาว
อำนาจคือกำนันนะครับเผื่อ <laughs> บางคน
เออ อ๋อ เออขอบคุณจักอะ ออกแอดกำนันนะครับพุธพรุ่งนี้แอดกำนันครับ พรุ่งนี้แอดกำนัน อ๋อพุธพุธเฟิร์นโทษที
เอาการมีคนเฉลยให้กัน
เออเดียเดีย พุธน้องเฟิร์น โอ้ผม ขอโทษทีครับ พุธน้องเฟิร์นพฤหัสอ่าพี่ กำนันวันศุกร์ พี่สาว พี่ทุหายตกมันแล้วมีโอกาสยืนหลักโชว์ชมให้ใกล้ๆน้องมิมี่แสนรู้ไหมครับ อืมอันนี้ก็เป็นไปได้นะครับแต่ก็ไม่แน่เหมือนกันครับก็อยู่ที่ เอ่อ ที่อยู่ที่ผู้บริหารนะครับ <coughs> แอดเดียต้องคอยโมเมนเตอร์ แอดโปรดปานวันไหนคะ แอดโปรดปานนี่ ถ้าใครไม่
ลั่น
ไม่ไม่ว่างครับแอดโปรดปานก็จะมาช่วยอย่างเงี้ยครับ
ลั่นมาก
ขอดูคลิปบาลันเดินกับแม่ไม่ต้องหน่อย ไม่ต้องกินอย่างอร่อยเลย พี่ต่ายคิดว่า มุทุ
หึ
จะได้กับอะไรนะมุทุกับดัมมี่กับยุ้ยเนี่ยจะได้มาอยู่ใกล้ๆกันไหม คิดว่า
เหมือนหน้านะ
คงยากเนาะ คงยากเนาะ
อืม
ด้วยช้าง เราก็ไม่รู้ <coughs> เราก็ไม่ทราบ บาลันกินยาบานาละ กำลังเลียนแบบพฤติกรรมของแม่ เย็นดีเนาะตอนนี้เย็นดีเนาะ
อืม
เย็นแบบลมกกก ขอบพระคุณ หกร้อยห้าร้อยกว่าท่านนะครับที่ยังอยู่ด้วยกันนะครับ ถ้าผมพูดผิดอะไร ผิดพลาดประการใดไปขอโทษด้วยนะครับ
ขอสุมาอภัย
ขอสุมาอภัยด้วยนะครับเริ่มต้นกันใหม่เนาะ
ขอแอดนุกสุภชัยมาลัยบ้างค่ะ
มีไหม ซูมไปอีกได้ไหมพี่ใจ
เนี่ยซูมอยู่เนี่ย
ซูมอีกได้ไหม
กระซูมอยู่เนี่ยซูมไปไหน
อ๋อได้แล้วแหละเออได้ละละโอเคละ
อี โอ้โอ้โอ้มือสั่นโอ้โอ้
เอาละเราจะไปจริงๆแล้วนะครับ
วันนี้ฟีเจอร์ใหม่ยังไม่ทำงาน
เราจะไปจริงๆแล้วนะแต่เราก็ยังไม่ไปสักทีเลย เพราะอะไรกันนั่นหรือ เพราะว่าที่นี่มันเย็นดี <coughs>
เดี๋ยวผมไปหากาแฟกินเดี๋ยวก่อนไป ใครรับ
แต่ครับแต่
เดี๋ยวขออำลา เอฟ ซี ไปก่อนนะครับ ใครรับละก้า